ช่วงนี้สาวต่อก็แล้วกันค่ะสำหรับคนตอแหลสาวเลยจำลอง ทั้งใหญ่ทั้งยาว ขอเสียงพี่น้องฟังมวยหน่อยค่ะ เงียบเงียบเงียบนะคะ
แน่หน้าคนผู้กำกับมาแล้วครับผู้กำกับเรามาแล้วคิดนิดนึง คุณพ่อหันหลังพี่เอาคิดนิดนึง เอาพี่ มองกล้องครับมองกล้องเอากล้องใหญ่ก่อนนะครับกล้องใหญ่ก่อน สวยมากครับสวยมาก คุณหมอจตุรงค์มาได้เลยเดี๋ยวนะครับ เอา action ครับกดไลค์กดไลค์ ขอบคุณ ผู้กำกับและก็ผู้บริหารเราขอบคุณครับ
มาแล้วนะครับมาแล้วสำหรับกองเกียรติยศและก็พี่น้องชาวราศีสไลของเรามาสู่สนามของเราครับ ต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของเรานะครับ วันนี้ผู้แทนของท่านสาธารณสุขอำเภอราศีสไลครับท่านชาวสุภาจินดานนท์ครับทางท่านผู้จัดการโรงพยาบาลราศีสไลครับท่านนายแพทย์สมชายพานุมาตรวิวัฒน์นะครับท่านปลัดอาวุโสครับท่านรัตพลธุรพันธ์ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรราศีสไลของเราพันตำรวจเอกชัชวาลแก้วจันดีครับท่านท้องถิ่นอำเภอราศีสไลครับท่านอัศดายอดสิริท่านพัฒนาการอำเภอราศีสไลครับบุตรครับวันนี้นำน้องๆนะครับบุคลากรนะครับมาเพื่อเป็นการรณรงค์ในการเลือกตั้งสววันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับขอบคุณท่านผู้จัดการธกสราศีสไลครับท่านทวีวัฒน์เหมบาสันนะครับท่านปศุสัตว์อำเภออาหารครัวพานุมาตรนะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเทศบาลทุกแห่งครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับท่านผู้บริหารของเราในส่วนของท้องถิ่นท้องที่ครับทางตำบลเมืองคงของเราครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองคงท่านสุภวิทย์แซ่เจนครับท่านปลัดประยูรเด็ดหานขอบคุณท่านกำนันสุริยันศรีหบุตรครับจากเมืองคง ขอบคุณจากน้องหมีนะครับท่านยศพลศรีใสครับนายกจริยาปรีชานนท์นะครับท่านกำนันวิเศษกันแก้วครับจากจิกสังทองท่านนายกสิทโธประหยัดทิพวรรณท่านปลัดวัชรชัยโพแดงและก็ท่านกำนันสมศักดิ์พิมพ์ศรีครับและก็พี่น้องเราทุกท่านครับ เข้ามาด้วยความสง่างามนะครับวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับชาวราศีสไลด์โดยท่านสมภพว่องวัฒนกิจครับนายอำเภอราศีสไลด์ ขอบคุณครับท่านบุญชูศรีครับ ขอบคุณสำหรับทาง รถประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอราศีสไลด์ของเรานะครับ ยอดเยี่ยมมากๆขอบพระคุณจริงๆครับผมวันนี้ นะครับผมมีผู้ติดป้ายสวยๆด้วยสักครู่หนึ่งก็จะได้เรียนแนะนำนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเสียงปรบมือจากพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลด์ครับต้อนรับขบวนกองเกียรติยศครับและก็ผู้ร่วมขบวนผู้ถือป้ายกุมารีประจำปี 2557 ครับวันที่ 20 มีนาคมจนถึงวันที่ 2 เมษายนครับและเป็นความภาคภูมิใจยิ่งครับขณะนี้ท่านนายอำเภอของเราครับเดินร่วมขบวนดีครับเสียงปรบมือขอบพระคุณและต้อนรับท่านสมภพว่องวัฒนกิจครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับพี่น้องอสมจากตำบลเมืองคงนะครับวันนี้นะครับ100ท่านนะครับ น้องผู้ถือป้ายและก็กองถือยศให้อยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงจากรถนะครับผมรอท่านนั่งสักครู่หนึ่งครับผมให้ขออนุญาตนะครับขณะนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการครับเนื่องจากว่าลูกหลานที่ถือป้ายมาร้อนมากนะครับร้อนมากและก็เป็นเกียรติให้กับลูกหลานของเราครับขออนุญาตทำการเรียนเชิญท่านผู้ในการสมจิตศรีจันทร์ครับผู้ในการโรงเรียนราศีสไลด์และก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับเป็นเกียรติครับด้านหน้าครับถ่ายภาพกับลูกกับหลานครับก่อนจะได้พักครับผมเรียนเชิญนะครับผมเรียนเชิญนะครับท่านเชิญชายสุพงศ์ผู้แทนท่านประธานอำเภอนะครับเรียนเชิญครับผม ขอบคุณที่ครับท่านนายกวรินทร์นาหอมวรกุลนะครับและก็ท่านกำนันณรงค์ศักดิ์บุญดาพี่น้องชาว ครีกิ้งของเราครับ ลูกหลานเราก็มา กองยศให้เราสักครู่นะครับฝากทางคุณหมอจตุรงค์ครับเก็บภาพให้ใกล้เลยนะครับกองเกียรติยศครับผม ครับ แค่ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับและก็ลูกหลานเราครับลูกหลานเราที่ถือป้ายมาสักครู่หลังจากที่ดื่มน้ำเรียนเชิญทุกท่านเลย สำหรับกองเกียรติยศของเรานะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้ทางตำบลส้มปล่อยนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับตอนนี้พี่น้องทางตำบลเมืองคงก็เข้ามาแล้วนะครับในช่วงของการแนะนำเราก็จะได้เรียนแนะนำนะครับ ฝ่ายพิธีการครับท่านพิธีเลยครับผม ครับโพเดียมครับโพเดียม ครับโพเดียมนะครับแล้วก็ขาตั้งไม้สูงครับผม ครับคุณหมอสิทธาครับดูแลเรื่องกล้องด้วยครับลงมาด้านล่างนิดหนึ่งครับ ครับเป็นเกียรติครับช่วย พิธียกโพเดียมให้ด้วย ครับเข้ามาแล้วนะครับทุกตำบลครับ วันนี้เป็นความกรุณานะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษของเราท่านวิสิทธิ์ภูรัตนเวชครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วให้ท่านพักสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังได้เริ่มในส่วนของพิธีการต่างๆ ครับขอ แท่นพิธีด้วยนะครับโพเดียม ครับทีมงานแจ้งกล้องหนึ่งคนให้มาดูแลรักษางานที่เลย พระสาธิสลักษณ์ครับ ได้นำถ้วยพระราชทานและก็ พระสาธิสลักษณ์ครับลงจากรถนะครับเตรียมด้านหน้าครับผมเชิญครับ
ไหนครับไหนครับ
อ๋อมันเป็นวิดีโอครับ เป็นวิดีโอ
ไม่เต็มครับเห็นเลยครับผม
รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมอบให้ท่านนายอำเภอราษีไศลเพื่อประดิษฐานที่ทำพิธีเรียนเชิญบนเวทีครับข้างบนเลยนะครับผม ผู้ร่วมพิธีทั้งหมดตรง ครับขณะนี้กองเกียรติยศนะครับได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมด้วยถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมอบให้ท่านสมภพว่องวัฒนกิจนายอำเภอราษีไศลเพื่อประดิษฐาน ผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับถวายความเคารพ ครับหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านนายอำเภอและกองเกียรติยศนะครับได้ประจำที่ด้านล่างนะครับที่เดิมครับ นะครับตั้งแถว ยาวต่อจากท่านท้องถิ่นอำเภอเลยนะครับ ดุริยางค์เชิญ เตรียมตัวเคารพธงชาติและธงประจำพระองค์นักกีฬาทั้งหมดตรง
ประจำปีพุทธศักราช 2557 ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอราษีไศล ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาเสียสละเวลาและให้เกียรติมาเป็น หนึ่งเพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอราษีไศลทั้งมวล สองเพื่อส่งเสริม
ราษีไศล ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์กรบริหารส่วนตำบล ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ตำบลสารวัตร แขกผู้มีเกียรติ และบรรดา นักกีฬาที่รักของทั้งอำเภอราษีไศล และอำเภอศิลาลาดที่รักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของอำเภอราษีไศลในวันนี้ จากการรายงานของท่านประธานคณะกรรมการจัดงาน ทำให้ทราบความเป็นมาและวัตถุประสงค์ ของการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานเป็นอย่างดี ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับพี่น้องชาวอำเภอราษีไศลและอำเภอศิลาลาด ที่โชคดีที่มีความสมัครสมานสามัคคี จนได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศฟุตบอล ในประเทศไทย ที่มีโอกาสได้รับพระกรุณาธิคุณเช่นนี้ ขอให้พวกเราชาวอำเภอราษีไศล และอำเภอศิลาลาดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแยกออกมาจาก ราษีไศลได้ร่วมกัน รักษาคุณงามความดีนี้สืบไป ขอให้ถือว่าเป็นสรรพสิ่ง มิ่งมงคล ยิ่งที่ควรจะภาคภูมิใจและช่วยกันส่งเสริมตลอดไป ผมขอขอบพระคุณชาวอำเภอราษีไศลทุกท่าน ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ที่จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันฝ่ายต่างๆทั้งเจ้าหน้าที่ บรรดาข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานครั้งนี้ ผมขออำเภอราษีไศลณบัดนี้
เสียงปรบมือกราบขอบคุณท่านวิสิต คูรัตนเวชรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษของเราครับลำดับนี้ท่านจะให้ความกรุณาครับเป็นประธานในการ ตัดริบบิ้นนะครับและก็ผ้าแพรคลุมป้ายสำหรับการเปิดการแข่งขันอย่างขึ้นมาเลยครับผมท่าน นายกการบริหารส่วนตำบลด้วยนะครับครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้บริหารโรงเรียนครับ ครับทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยครับ นี่คือภาพแห่งความสามัคคีของพวกเราชาวราศีสไลด์ของเรา ทางดุริยางค์ราศีสไลด์ครับเตรียมนะครับ ดุริยางค์นะครับ ครับเสียงปรบมือโดยท่านสมภพว่องวัฒนกิจครับมอบของที่ระลึกนะครับเป็นสไนที่สวยงามนี่คือดนตรีที่ทรงคุณค่ายิ่งของพวกเราชาวราศีสไลด์ครับหลังจากนั้นท่านประธานท่านจะให้ความกรุณาถ่ายภาพหมู่กับพวกเราก่อนที่จะได้เตรียมสำหรับการสวนสนามเคารพประธานครับ ครับผมขณะนี้ท่านประธานครับท่านกำลังลองเป็นการดูดนะครับสำหรับสไน นะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ดังแล้วครับเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านวิสิต คูรัตนเวช สุดยอดเลยครับเอาสองเพลงครับท่าน <laughs> กับนายอำเภอราศีสไลด์ร่วมกับส่วนราชการทุกภาคส่วน และเป็นความกรุณาอย่างสูงยิ่งครับวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษของเราครับท่านวิสิต คูรัตนเวชครับให้ความกรุณาครับผม ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับเอากดไลค์เลยนะครับกดไลค์เลย <laughs> ครับ ให้ชาวราศี ครับเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับครับเรียนเชิญท่านครับ ครับผมนะครับ และในลำดับต่อไป จะเป็นการสวนสนามเคารพประธานในพิธี เตรียมสวนสนามเคารพประธานนักกีฬาทั้งหมดแล้ว มาแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนส้มปล่อยพิทยาคมนี่ก็ถือว่าเป็นแนวหน้าโรงเรียนพระราชทานนะครับในระดับมัธยมครับ ความภาคภูมิใจของพวกเราชาวจังหวัดศรีสะเกษครับโรงเรียนนายขวัญและก็โรงเรียนพระราชทานนะครับเสียงปรบมือเป็นเสียงโรงเรียนส้มปล่อยพิทยาคม มาเรียนผู้ถือป้ายสวยๆนะครับวันนี้หน้าร้อนเลย วันที่ 22 มีนานี้นะครับก็เป็นวันอปพรนะครับเป็นหนึ่งในเกียรติยศของเราชาวราศีสไลครับ วันนี้ทางอปพรทุกตำบลนะครับซื่อสัตย์เสียสละอดทนอดกลั้นมุ่งมั่นพัฒนาชาวราศีสไลครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เชิญชวนพี่น้องนะครับขอบพระคุณทางท่านนายกยศพลศรีใสท่านปลัดรจนาทองทิพย์และก็พี่น้องชาวหนองหมีครับพี่น้องชาวว่าท่านกำนันสุริยันเสียบทครับสามัคคีมีวินัยใฝ่เล่นกีฬาพัฒนาท้องถิ่นครับต่อต้านยาเสพติดขจัดภัยให้ชีวิตกำจัดสิ้นนะครับสำหรับยาเสพติดให้ออกจากสังคมครับยอดเยี่ยมมากเลยเทศบาลตำบลบัวนะครับท่านนายกธวัชชัยชัยมณีท่านปลัดสุธารัตน์บุญเย็นนะครับปลัดที่สวยที่สุดเพราะมีปลัดคนเดียวผู้หญิงบอกว่า <laughs> ในตำบลของท่านนะครับตำบลบัวหงท่านกำนันเกื้อกูลศิลบาลด้วยนะครับวันนี้บัวหงแดนเกษตรทฤษฎีใหม่ผ้าไหมเลอค่า เสียงปรบมือกับโรงเรียนบ้านโคกอำเภออุทุมพรพิสัยครับ เยี่ยมมากเลยสำหรับขบวนธงนะครับขอให้ทุกท่านนะครับนำธงมารวมกันไว้นะครับที่ด้านหลังนะครับด้านหลังอัฒจันทร์นี้นะครับ
สำหรับฟุตบอลคู่เปิดสนามอย่างเป็นทางการนะครับเป็นการพบกันระหว่างอบต.คลีกิ้งพบกับอบต.หนองอึ่งนะครับส่งรายชื่อให้กับผมด้วยนะครับเพราะว่า
ครับใครกับใครครับผม
จะได้บรรยายสร้างสีสันในขอบสนามในวันนี้
ขอกำลังใจลูกหลานของเราอีกครั้งหนึ่งครับขอกำลังใจหน่อย
I wanna go to a place everybody should know. Everybody, everybody, everybody should know. Joy, fun, party now, jump up and dance. Every woman, every man, everybody. น้องยังไงก็รู้ว่าดี
โรงเรียนบ้านโคกครับกีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬาสุดยอด
อ่อนแน่นอนละทอดมาเลย
พ่อเป็น
แหน่บาท
เก่งเป็นช้าง
อ่อนช้อยเลยหมุนติ้ว
ของการเวลา ของเราครับหมายเลข 20 จากตำรวจเสถียรครับท่านพันตำรวจเอกชัชวาลแก้วจันดี วันนี้ท่านนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
ชิราพรสิงหกุลนะครับนักพัฒนาชุมชน หมายเลข6นะครับหมายเลข6หมายเลข8นางจารีพัฒน์เคสารนะครับ นักวิชาการพัสดุหมายเลข8นะครับหมายเลข8หมายเลข5นะครับนางอรุณี เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยครับ
หมายเล ข 7ใช่ไหมครับ
ไปถึงหมายเลข4แล้วครับหมายเลข4แล้วหมายเลข5
หมายเลข 5นางสาวอรุณีสุดคำพา
ครับ
เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี หรือว่าน้องแหม่มนะครับ หมายเลข 6นางสาวบวรพัฒน์นำพระเศษ
ครับ
เจ้าพนักงานธุรการหรือน้องตุ๊ก หมายเลข 7นางสาวเปปียามงคลแก้วเป็นนางสาวตัวไหนครับ ประธานในพิธีเป็นท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองคงครับ เพราะท่านนายอำเภอราศีสลายเราเป็นนักกีฬา เป็นทีมกีฬา ชายชลอยกับหญิงวัยว่าอ่อนนะครับ
การแข่งขันครึ่งละ20 นาที
ทุกคนที่ลงในสนามวันนี้จะเป็นนางสาวทั้งหมดนะครับ
นางสาวทั้งหมดเลยมีเป็นฟาร์มนะครับท่านปลัดประยุทธ์เดชหารบอกว่ามีเป็นฟาร์ม ยังอีกครึ่งหนึ่งเลย ครับมีเป็นฟาร์มเลยครับเมื่อคืนนี้คัดเลือกทั้งหมดเลยนะครับแต่ยังเหลืออีก ครึ่งหนึ่ง
ครับทั้งคืนเมื่อคืนกว่าจะได้ผู้เล่นออกมานี่
ท่านบอกว่า
ก็
จะคัดแบบไหนเอาอย่างไรนะครับจะเอารุ่นไหน ระดับตั้งแต่ สูงลงมาถึงต่ำ คัดอายุเหรออ๋อท่านปลัดประยูรบอกว่ายังอายุยังไม่นะครับกำหนดกติกา ดังที่กับผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับบอกว่า สาวขบเพาะนี่ถ้าจะดึงถ้าจะเกาะ กอดไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เสียตังค์แต่ ชายชโรยนี่ถ้าไปแตะต้องเมื่อไหร่500 บาทนะครับ500 บาท500 บาท2 ครั้ง 1,000 บาทนะครับจำไว้
ที่ลุงชูถ้าไม่เจตนานี่ไม่ต้องเสียใช่ไหมครับ
กติกาง่ายๆ
ครับไม่ได้เจตนาเหรอท่านเลย
สาวอ้อนี่มีปลัดอบตอยู่หนึ่งท่านนะเท่าที่ผมดูนี่ปลัดอบตเทศบาลโบหุงนะครับปลัดติ๊กนะ
เหรอ
แล้วก็ในนั้นมีธิดากาชาติด้วยหรือเปล่าผมว่าใช่นั่น
ก็คงจะมี5 นาที2 นาที3 นาทีเปลี่ยน
กติกาทำอย่างไรก็ได้ให้ผู้ชม หัวเราะ
ท้องถิ่นบอกว่าขออีก3 นาทีหรือ3 เอาละครับ เวลาระทึกใจ กำลังจะมาถึงระหว่างชโลยกับอ้อ ชโลยดอกวีดังขึ้น20 นาทีนะครับในครึ่งเวลาแรกเปิดเกมขึ้นมาทันที เสาเตะขึ้นมาผ่านท่านนายอำเภอท่านนายกชินศักดิ์ส่งให้กับท่านนายอำเภอส่งมาเปลี่ยนแกนมาทันทีเสาได้บอลโดยหมายเลข1ส่งให้กับท้องถิ่นโดยลากไปทันทีโดยหมายเลข10เอาละครับลำเลียงเข้าไปทันทีลูกนี้เป็นไงโอ้โห หมายเลข2ส่งขึ้นมาออกทางซ้ายมาส่งต่อให้กับท่านนายกชินศักดิ์เอาแล้วไม่รู้จะส่งให้กับใครลำเลียงลูกขึ้นมาเสา รอนิดหนึ่ง โดนตัดขึ้นมาลูกยังไปทางไหนไม่ได้อยู่ในแดนของ ครับในแดนก็ไม่เป็นไรรับรองไม่เป็นไรนี่แหละครับเราไปช่วยกันเข้าไปสกัดขึ้นมา โดนตัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวนเปลี่ยนบางเอาอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนมาแล้วลำเลียงลูกขึ้นมาลำเลียงลูกขึ้นมาลำเลียงลูกขึ้นมา
เอาผู้ว่าการอำเภอเลยครับเมื่อกี้
โอ้ ลงต่อขึ้นไปทันทีเอาแล้วครับไป
พัฒนาการด้วยเก่งแล้วประตูหลอก
โอ้ยิงทันทีลาหน้าไม่ได้เรื่องเลยหัวหน้าฟาร์มนี่ต้องให้ ลูกฟาร์มนี่ขึ้นมาหน่อยเอาละครับส่งต่อขึ้นมา
กองหน้าอสาวนี่มีจากหนองอึ่งจากเทศบาลจากโบหุ่งนะครับเนี่ย
โดนตัดขึ้นมาพอสุรศักดิ์ส่งไปทันทีติดเสาส่งออกมาตามทันไหมลูกนี้ยังทันอยู่ยังไม่ออกเปิดเกมเข้ามาส่งต่อมาในแดนกลางส่งให้กับหมายเลข 13 พ
เบอร์ 7 นี่ตัวทำสกอร์เลยนะครับเนี่ยท่านปลัดหลวงว่าส่งมาเพื่อจะทำประตูอย่างเดียวนะวันนี้เบอร์ 7
อสุรศักดิ์ไม่กล้าเข้าเสี่ยงเลยกลัวจะเสีย500 เอาละครับหมายเลข10ได้บอลหมายเลข10ได้บอลแล้วเรียกลูกบอลมาเร็ว
ไปแล้วนะครับ คุณเขียวจากเทศบาลเมืองคงนะครับหมายเลข 10
ขึ้นมา โดนตัด ส่งต่อมาทันทีก็ทำไงทำไงพอขึ้นมาส่งมาทันทีส่งให้กับท้องถิ่นท้องถิ่นโอ้ลูกนี้แย่ไป
อันส่งออกมาทั้ง ร่องปลัดอบตดูเรื่อง ปลัดเจษฎาพร ดูไม่พอลูกแล้วมูด้วยนี่
แม่ส่งกลับขึ้นมาส่งต่อให้กับหมายเลข7เลข7เลข70หมายเลข10ลงมาทันที
เอาละครับหมายเลข7 ของน้องเอิญ
โอ้โห แม่เจ้าของฟาร์มนี่
เรียกว่าขันบอลว่าเพียวแดดนาแลเพื่อๆนะ
เจ้าของฟาร์มน่าจะลงเนาะ โอ้พี่ท่านละท่านนายกสมาคมออกมาเลย
นายกสมาคม
ไม่ไหวเลย
เป็นการกีฬาขอเปลี่ยนตัวเองเจ้าของ
เอาละครับ เข้าแล้วนะครับถือว่าเข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นเสมอกันสมันเกลอ
หมายเลข7ใช่ไหม จากน้องเอิญน่ะตัวที่ท่านประหลัดส่งลงไปเพื่อจะให้ได้ทำประตูทำได้จริงๆนะครับหมายเลข7
จับไม่อยู่นี่เสีย500นะนี่ถ้าจับไม่อยู่
ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ น้องเขียวนะครับจากเทศบาลหมายเลข10โอ้ยนักฟุตบอล ตัวสกัดแล้วครับนี่ แต่ตอนนี้ก็ยังคือเก่านั่นละ
เอาออกมาใครยังไม่ลงครับใครยัง